สำนักงานพาณิชย์จังหวัดน่าน เปิดการจำหน่ายผลไม้ตามฤดูกาล เปิดเพจ เปิดไลฟ์ ขายผลไม้ เพิ่มช่องทางให้กับเกษตรกรจังหวัดน่าน ในวันนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกาที่ตลาดผลไม้ของคุณอั๋นทุเรียนหมอนทอง กาดน้ำทองน่าน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นายกฤษเพชร เพชรบุรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานเปิดเพจ การจำหน่ายขายผลไม้ เพื่อเพิ่มช่องทางให้กับเกษตรกรจังหวัดน่าน ของจังหวัดน่านมีการ kick off กิจกรรมรณรงค์การบริโภคผลไม้ หรือ Fruit Festival ที่สำนักงานพาณิชย์และผู้ประกอบการภาคเอกชนได้จัดขึ้น ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการขายสินค้าพืชผลผลิตทางการเกษตร โดยกำหนดจำหน่ายสินค้าผลไม้ได้แก่ทุเรียนและสับปะรด และสินค้าผลไม้ของจังหวัดน่านได้แก่มะม่วงลิ้นจี่ ซึ่งมีสินค้าเป้าหมายจากแหล่งผลิตทั้งในและนอกพื้นที่ประกอบด้วย ทุเรียน มะม่วง สับปะรด และลิ้นจี่ โดยเปิด Kick Off กิจกรรมรณรงค์การบริโภคผลไม้ หลังจากนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้เปิดงานการจำหน่ายผลไม้ตามฤดูกาลผ่านการถ่ายทอดสด ผ่านระบบ Zoom Meeting พร้อมกันทั่วประเทศ ทั้งนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดน่าน ได้กำหนดเปิดการจัดกิจกรรมรณรงค์การบริโภคผลไม้ พาณิชย์ Fruit Festival สองพันยี่สิบสอง ในพื้นที่จังหวัดน่าน ในระหว่างวันที่ สองถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ร้านคุณอั้น ทุเรียนหมอนทอง กาดน้ำทองน่าน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นอกจากนี้แล้ว ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดน่าน ได้ร่วมกับร้านคุณอั๋นทุเรียนหมอนทอง ได้จัดรายการโปรดีนาทีทอง หมอนทองเกรดเอจากจังหวัดระยอง จันทบุรี สับปะรดภูแลจากจังหวัดเชียงราย สินค้าผลไม้ของจังหวัดน่าน ที่กำลังออกสู่ตลาดมากได้แก่ มะม่วงเขียวเสวย มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ลิ้นจี่พันค่อม ปริมาณการจำหน่ายชนิดละไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัม วันละประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ในผลไม้แต่ละชนิด ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อกิโลกรัม ส่วนผลไม้ของจังหวัดน่านมีลิ้นจี่มะม่วงก็ราคา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ส่วนจังหวัดเชียงรายมีสับปะรดภูแลมาจำหน่ายในราคา สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ทางด้านนายกฤษเพชร เพชรบุรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านกล่าวว่า เนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงผลไม้ตามฤดูกาลของจังหวัดน่าน ตามนโยบายของรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์กำหนดให้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์การบริโภคผลไม้พร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ สองถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรณรงค์กระตุ้นการบริโภคผลไม้ผลผลิตตามฤดูกาลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดน่าน ได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์การบริโภคผลไม้พาณิชย์ Fruit Festival สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สองถึงแปด พฤษภาคมนี้ครับ News24 สถาน
สำนักงานพาณิชย์ก็ดีทางผู้ประกอบการค้าผลไม้ก็ดีก็นำมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชน ในจังหวัดน่านนะครับควบคู่กับผลไม้ที่กำลังฮิตอยู่ทุกวันนี้ก็คือทุเรียนนะครับนอกจากนี้เราก็มีการ ร่วมมือกับทางจังหวัดเชียงรายนะครับในการนำ สับปะรด ภูแลซึ่งเป็นสับปะรดแท้ๆของจังหวัดเชียงรายเนี่ย มาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในราคามิตรภาพด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนว่าในช่วงนี้นะครับ ผลไม้ของน่านก็ดีของประเทศไทยก็ดีในทุกที่เนี่ยออกมาเนี่ยอยากจะเชิญชวนคนน่านเองเนี่ยได้มา อุดหนุนนะครับแล้วก็ จับจ่ายซื้อผลไม้นะครับที่ท่านชื่นชอบนะครับไปบริโภคกันในช่วงนี้ครับผลไม้ไทยเรา นะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกและที่สำคัญผลไม้ของน่านเองไม่แพ้ที่ใดในประเทศไทยครับขอบคุณครับ
News24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์ สองเมืองแก่งภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน